สถานะคนคุย-ดูใจชาวธาตุน้ำ สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับคุณนะคะ แบบ random เป็นการสุ่มนะคะ ไม่สามารถตรงได้กับทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วอย่าเอาไปซีเรียสนะ ดูเป็นเพียงแค่ guideline ก็พอนะคะ ลัคนาราศีที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคลิปในวันนี้นะคะ ก็จะมีชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิกมีชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมชาวกัน เมถุนคนเกิดวันพุธ ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ชาวมังกรเนาะความสัมพันธ์นี้ในบางเคสบล็อกปิดกั้นกันไป นะคะ ถ้าเคสบล็อกปิดกั้นเนี่ยมันมีสถานการณ์เหมือนออกแนวเล่นเกมชอบเอาชนะมีทิฐิมานะต่อกัน แล้วก็อาจจะไปรู้มานะคะ ว่าเอ๊ะมีคนใหม่ๆเข้ามาแทรกแซงก็เลยรับไม่ได้ก็เลยบล็อกปิดกั้นกันไป กับอีกเคสหนึ่งนะคะ ก็เล่นเกมกันเนี่ยแหละ มีทิฐิมานะชอบเอาชนะกันเนี่ยแหละ แต่ว่าเฮ้ยมันดันมีความสัมพันธ์เข้ามาแล้วออกแนวเลือกไม่ได้นะคะ แบบมันตัดสินใจไม่ได้มันไม่รู้จะเลือกใครดีนะคะ คนใหม่คนเก่าคนปัจจุบันเอ๊ะเอายังไงดีเลือกไม่ได้แฮะอะไรเงี้ยนะคะ ก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็อีกความสัมพันธ์หนึ่งที่ขึ้นมานะคะ ก็คือความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เปิดใจให้กันจริง ๆ มันแค่แบบรู้เขารู้เราอ่านเกมกันนะคะ มีทิฐิมานะกันนะคะ แล้วก็เหมือนไม่ได้เปิดใจอย่างแท้จริงทั้งๆที่ มีความรู้สึกดีๆให้กันนะทั้งๆที่รักกันชอบกันหวั่นไหวกันนะ แต่ว่าแบบ ไม่ได้ต้องทำตามแผนต้องทำตามเกมต้อง แบบอะไรอะต้องเอาชนะกันสิอะไรเงี้ยนะแสดงว่าบางคู่รักชอบกันแหละ แต่แบบแค่ไม่เปิดใจนะคะ ไม่เปิดใจไม่ยอมรับความจริงนะคะ ทีนี้มาดูกันนิดนึงว่าแล้วมีอะไรอีกบ้างนะ ความสัมพันธ์นี้นะคะออมมีความรู้สึกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับพวกคุณไม่ว่าจะอยู่ในสถานะแบบไหนนะออมว่าจริงๆแล้วพวกคุณมีใจให้กันเนาะนะคะ จริงๆแล้วมีความผูกพันแล้วก็มีใจให้กัน ไม่ว่าจะเปิดใจหรือไม่เปิดใจ ไม่ว่าจะปฏิเสธใจตัวเองกันหรือเปล่านะเอาว่ายังไงยังไงก็ผูกพันและมีใจให้กันแหละ นะ แต่อาจจะติดตรงที่ว่าเล่นเกมเยอะไปหน่อยหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะใช้ สมองเยอะไปชอบมีทิฐิมานะต่อกันชอบเอาชนะกันเยอะไปนิดนึงอะไรอย่างงี้ก็ได้ไงเนาะถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องเลือกอะไรอย่างงี้นะ อ่ะลองดูซิว่า 60% ขึ้นไปนะ ถ้ามันตรงก็ไปต่อได้เลยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันหน่อยว่าทิศทางแนวโน้มจะเป็นยังไงนะคะ ทุกๆความสัมพันธ์เลยนะคะ รวมไปถึงบล็อกปิดกั้นด้วยมีโอกาสเนาะที่พวกคุณจะได้กลับมาพูดคุยปรึกษาหารือกันนะคะ มีโอกาสแบบมาเจอกันตรงกลาง มีโอกาสมาดีลกัน มีโอกาสหันหน้าเข้าหากัน นะคะ มีโอกาสที่จะได้มาทำอะไรด้วยกันก็ได้นะคะ เพราะว่า คือเดิมทีพวกคุณก็มีประเด็นที่ไม่ค่อยดีระหว่างกันนั่นแหละเนาะภาวะความหงุดหงิดความฉุนเฉียวความหึงหวง การปากไม่ดีใส่กันพูดประชดกันหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าในอนาคตอ่ะมันจะบรรเทาเบาบางลงนะคะ มันจะมีการมาเยียวยานะจากการที่แบบเหมือนกับได้มาพูดจามาพูดปรึกษากันหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะในบางเคสเนี่ย บางทีนะคะเรื่องหนี้สิน เรื่องภาวะของลูกก็ได้นะเรื่องลูกที่ไปไหนกันไม่พ้นปัญหาหนี้สินนะคะปัญหาที่พวกคุณนั้นอาจจะต้องร่วมกันทำอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นตัวดึง กลับมาให้พวกคุณนั้นแบบ ได้มาหันหน้ามาคุยกันก็เป็นไปได้นะคะ ก็เลยออกแนวอาจจะไปไหนกันไม่พ้นหรือยังใช้กรรมกันไม่หมดก็ได้นะสำหรับทิศทางแนวโน้มนะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูแล้วเขาว่ารู้สึกยังไงเขาจะทำยังไงนะคนคุย-ดูใจนะธาตุลมขออนุญาตแป๊บเดียวเนาะใครอยากสนับสนุน support ช่องนี้นะคะใต้คลิปนี้จะมีรายละเอียดต่างๆทั้งหมดผลิตภัณฑ์สายมูนะคะบ้านส้มแอปส้มหรือว่าช่องทางต่างๆนะคะ สามารถที่จะกดเข้าไปดูเข้าไปเยี่ยมชมได้แล้วก็อยากสนับสนุนอุดหนุนกันแบบไหนก็ เอาที่สะดวกเลยนะคะหรือว่าจะอยากช่วยกันแค่แบบว่ากดไลค์กด Subscribe นะกดกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์คอมเมนต์หรืออะไรก็ได้ที่เป็นประโยชน์กับช่องนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะส่ง Super Thanks ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะยินดีนะคะก็ฝากด้วยเนาะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูกันหน่อยเนาะว่า แล้วตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับน้ำบ้างนะคะ คนคุย-ดูใจธาตุน้ำตอนนี้เลยเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง ก็คิดถึงค่ะถ้าเป็นเคสที่พวกคุณบล็อกปิดกั้นนะคะเอาว่าเขาคิดถึงนะ เขาไม่คิดเลยนะคะว่าจะเงียบกันได้ขนาดนี้คิดถึงเหมือนกันนะเนี่ยนะคะ แต่ว่าเขาก็รู้แล้วแหละว่ามันใช้ emotional มากไม่ได้มันใช้อารมณ์มากไม่ได้ นะคะมันจำเป็นต้องยึดเหตุผลเป็นหลักมันจำเป็นต้องใช้สติมันจำเป็นต้องใช้สมองหรือว่าเขาเองรู้แล้วแหละว่าการเป็นตัวของตัวเองดีที่สุดเพราะฉะนั้นต่อให้คิดถึงคุณต่อให้ไม่คาดคิดเลยว่ามันจะเงียบกันได้อย่างนี้นะอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็อาจจะ ทำได้แค่คิดถึงนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาก็ อย่างที่บอกไงรู้แล้วว่าการเป็นตัวของตัวเองดีที่สุดเขาก็คงไม่ทำอะไรใช่ไหมหรือว่าเขาต้องยึดเหตุผลความ เป็นจริงอะไรของเขาอะไรเงี้ย ก็เลยแบบ รู้สึกคิดถึงแต่ไม่ได้ทำอะไรใช้คำนี้แล้วกันนะ รู้สึกคิดถึงอ่ะ คาดไม่ถึงว่า จะเงียบกันได้ขนาดนี้นะคะแล้วอีกนัยยะหนึ่งคือเขาอาจจะแบบอยากพักก่อนก็ได้เนาะ ก็ ฉันรู้แล้วล่ะว่าอยากพักก่อนนะ ในบางเคสเขาอยาก แบบลดระดับความสัมพันธ์ลงมานะคะ เป็นเพื่อนกันเราก็เป็นมิตรภาพดีๆ เป็นกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมกันเนี่ยแหละนะ เราควรจะเป็นกันแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เงี้ยพักเรื่องความรัก พักเรื่องหัวใจไว้ก่อน เป็นมิตรภาพดีๆให้กันและกันให้กันและกันแล้วกันเนาะอะไรอย่างงี้ก็ได้เงี้ยนะคะ เนาะ ถ้าไม่ใช่บล็อกปิดกั้น เอาว่าก็เป็นไปได้นะคะว่า เขาอาจจะรู้แล้วว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นได้แค่เพื่อนก็ได้ ความสัมพันธ์นี้เป็นได้แค่คนรักเก่า ความสัมพันธ์นี้มันคงเป็นได้แค่เพื่อน มันคงเป็นได้แค่นี้แหละมั้ง นะ อาจจะแบบ รู้แล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าถามว่าคุณเป็นมิตรภาพที่ดีเป็นเพื่อนที่ดีไหมก็ใช่ ออมเลยมองว่ามันเป็นความรู้สึก ที่เขายังรู้สึกในแง่บวกกับคุณอยู่นะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มันต้องใช้เหตุใช้ผลนะคะ มันต้องแบบ เฮ้ย เราจะมา emotional กันมากก็ไม่ได้หรอกนะ อะไรเงี้ยเนาะ แล้วเขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับชาวธาตุน้ำไปให้ถึงขั้นไหนอะไรยังไงไหมคะ คนคุยธาตุน้ำ คนคุย-ดูใจธาตุน้ำ เขาอยากพัฒนา ความสัมพันธ์นี้ไหม ไปถึงขั้นไหนอะไรยังไง เขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์นี้ไหม ความจริงความสัมพันธ์นี้มันไปไหนกันไม่พ้นอยู่แล้วก็ได้เนาะ นะคะ คือออมรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันได้ถูกพัฒนามาถึงจุดที่มันอาจจะได้เท่านี้หรือเปล่า นะ เช่นเป็นแฟนกันอยู่แล้ว คบกันจริงจังอยู่แล้ว แต่มันมีปัญหากัน มันชอบทำให้เสียความรู้สึกกัน นะคะ ถ้าเกิดว่ามันสุดทางแล้วอ่ะ มันก็ต้องเริ่มต้นใหม่ไง มันก็ต้องเริ่มต้นใหม่ แต่ถ้าจะเริ่มต้นใหม่ต้องทำให้มันดี อะไรอย่างเงี้ย นะคะ แต่ว่าออมมองเห็นน่าจะเป็นคำว่าแบบ เอ้ย ความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะไปไหนกันไม่พ้นไหม ถ้าไม่ใช่แฟนตัวจริงนะคะ ไม่ใช่อะไรก็อาจจะเป็นคนที่แบบเนี่ย มีหนี้สิน พ่วงแพกัน มีการเงินการลงทุนติดขัดติดค้างกันอยู่ มีเรื่องลูกเรื่องเต้าที่ยังต้องรับผิดชอบกันอยู่ นะคะ ในเรื่องของความรู้สึกมันอาจจะพัฒนากันไปไม่ได้มากกว่านี้แล้วล่ะ นะคะ ที่เหลือมันก็เป็นเพียงแค่ความ เขาเรียกความทรงจำดีๆที่มีต่อกันความอบอุ่น ความยังแคร์ยังเป็นห่วงนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะมาได้เท่านี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์มันเหมือนมันเป็นรักไร้สถานะอะ มันเป็นรักไร้สถานะที่อาจจะติด คาราคาซังได้แค่นี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย มันเลยไม่ใช่ไพ่ว่าแบบมันจะพัฒนาได้ถึงขั้นไหนอะไรยังไงอย่างเก่งสมมุติถ้าไม่เคยมีอะไรกันจะได้มีอะนะคะ ถ้าเกิดคุณกับเขานะคะ แบบยังไม่ได้มีอะไรกันก็เป็นไปได้ค่ะ อาจจะเอ้ยได้มีโมเมนต์อบอุ่นร่วมกันได้มามีอะไรกัน something 18 บวกกันก็ได้อะไรอย่างเงี้ย บางเคสพวกคุณจำเป็นต้องเอาเรื่องการเงินการทองผลประโยชน์มาเป็นตัวตั้ง มันเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยพัฒนาได้ สุดทางได้ประมาณนี้ นะคะรักไร้สถานะความรักที่เรามาผูกพันแคร์กัน เป็นห่วงกันอะไรเงี้ยไปไหนไม่พ้นกันอะไรเงี้ย นะคะ งั้นดูหน่อยว่าแล้วเขาเอ้ยไม่ใช่เขาสิโอกาสที่คุณกับเขาจะได้คบกันจริงจังมีไหมคะคนคุย-ดูใจชาวธาตุน้ำโอกาสที่จะได้ คบกันจริงจังค่ะคนคุย-ดูใจธาตุน้ำโอกาสคบกันจริงจัง โอกาสได้คบกันจริงจัง มีไพ่ชาวกุมนะคะ โอกาสได้คบกันจริงจังมีไพ่ชาวกรกฎหรือวันจันทร์แล้วก็ชาวมีนนะคะ มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ให้อิสระกันหรือเปล่าเนาะ อาจจะเริ่มต้นคบหาดูใจกันได้แบบเงียบๆเนาะ รักซ่อนเร้นแอบรักแอบชอบเปิดเผยไม่ได้ เป็นคนในที่สาธารณะเป็นคนดังมีชื่อเสียงที่ต้องแสดงตนว่าโสดไม่สามารถแสดงตัวตนว่าคบกันจริงจังได้ก็เลยกลายเป็นเอ๊ะ ก็ดูจะเหมือนแบบเริ่มต้นลองคบกันดูแต่แบบเปิดเผยไม่ได้อะ นะคะแฮงแมนความสัมพันธ์เหมือนต้องถูกห้อยถูกแขวนไว้อยู่เท่านี้ที่ไม่สามารถผูกมัดอะไรกันได้มากนักเนาะ ถ้าแอบรักแอบชอบก็แน่นอนก็ไม่ได้สนใจอะที่จะแบบมานั่งสารภาพรักกันนะก็เก็บงึมงำไว้แต่เรารู้สึกแค่ว่าเฮ้ยเหมือนเราจะเริ่มต้น ที่จะคบกันจริงจังเลยเนาะแต่ว่ามันอาจจะหยุดได้อยู่แค่นั้นอะไรเงี้ยได้แค่การเริ่มต้นอะไรเงี้ยนะคะ อ่ะงั้นให้คำแนะนำน้ำหน่อยละกันว่าแล้วไพ่อยากแนะนำอะไรธาตุน้ำในความสัมพันธ์นี้คนคุย-ดูใจธาตุน้ำไพ่อยากแนะนำคุณว่าอะไร ไพ่อยากแนะนำน้ำว่าอะไรมีไพ่ธนูนะ มีไพ่ธนู ดีที่สุดเลยนะคะก็คือการที่ชาวธาตุน้ำนั้นเนาะจะสนใจเกี่ยวกับเรื่องความ เขาเรียกว่าความมั่นคงในชีวิตนะคะถ้าคุณมีเรื่องราวที่ทะเยอทะยานอะการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งชีวิตที่จะมั่นคงการบ้างานเหมือนไพ่บอกว่าเวลาเนี้ยถ้าคุณเอาเวลาไปสนใจการงานการขยับขยายธุรกิจการที่คุณจะพัฒนาตัวเองนะคะการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งตรงนั้นน่ะคุณไปใส่ใจตรงนั้นแล้วมันจะได้ผลดีกับชีวิตมากๆแล้วถ้าชาวธาตุน้ำมีคนของตัวเองอยู่แล้วมีครอบครัวแล้วอ่ะยิ่งไปกันใหญ่เลยคุณก็ยิ่งต้องรู้ว่าเฮ้ยเรามีเจ้าของมีครอบครัวแล้วนะแล้วยิ่งถ้าความสัมพันธ์น่ะมันจะไม่ได้เลิกกันมันอยู่ตรงนั้นเป็นคู่กันคุณก็ต้องเป็นเพื่อนกับคนคนเนี้ย ที่แบบอาจจะแบบเป็นได้แค่เพื่อนกันก็เป็นเพื่อนกันไปตกลงกันเราเป็นเจ้านายกับลูกน้องกันไปนะเราเป็นเพื่อนร่วมงานนะเราเป็นอะไรอย่างนี้ก็ได้ไง นะคะ แล้วก็อีกนัยยะถ้าเกิดคุณกับเขาคนนี้ดันข้องเกี่ยวกันด้วยเรื่องธุรกิจผลประโยชน์ นะคะก็พยายามทำให้แบบมันเจริญรุ่งเรืองดีกว่า นะคะก็ ค่อยเป็นค่อยไปยับยั้งชั่งใจอะแล้วก็เป็นเพื่อนที่เราจะมาเป็น partner ที่ดีต่อกันแล้วมุ่งมั่นสู่ความเจริญรุ่งเรืองน่าจะสวยงามกว่านะคะนี่คือคำแนะนำนะ เดี๋ยวเรามาดูข้อความกันบ้างดีกว่าเนาะ แล้วเขามีข้อความอะไรอยากบอกน้ำบ้างนะคะ คนคุย-ดูใจธาตุน้ำเขาอยากบอกอะไรหรอ คนคุย-ดูใจธาตุน้ำเขาอยากบอกว่า สิ้นสุดทางเพื่อนมันอาจจะเป็นได้แค่เพื่อนกันหรือเปล่า ถ้าจะเป็นอะไรกันมากกว่านี้เอ้ยเสียดายความเป็นเพื่อนไหมความเป็นเพื่อนมันต้องจบลงหรือเปล่านะคะ ความสัมพันธ์มาเป็น friend zone เขาบอกว่ารักแท้ที่รอคอยบุพเพสันนิวาสคือโอเคตอนนี้มันเป็นได้แค่เพื่อนแต่ว่า เขาก็มองว่ากับคุณน่ะมันก็เป็นความรักได้แหละแต่ว่ามันต้องรอจังหวะจะโคนหรือเปล่านะคะรอให้บุพเพมันอาละวาดสักหน่อยอะไรเงี้ย เนี่ยอยากมีลูกกับคุณนะไพ่ใบนี้ออกบ่อยมากเลยเนาะคือคุณอาจจะมีศักยภาพในเชิงแบบเป็นพ่อของลูกแม่ของลูกที่ดีได้นะสำหรับเขาเขาก็มองว่าเป็นไปได้ก็อยากมีลูกกับคุณนั่นแหละเนาะ เขาบอกว่าเราจบกันแค่นี้เถอะคือสมมุตินะฝั่งใดฝั่งหนึ่งอยากมีลูกแล้วอีกฝั่งหนึ่งไม่อยากมีก็ได้คุณอยากมีลูกเขาไม่อยากมีก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มีปัญหานะคะหรือแบบ เขาอยากมีแต่คุณไม่อยากมีก็ได้คุณก็บอกเขาไปว่า เอ๊ะพูดงงเอางี้ อยากมีลูกกันแต่มีฝั่งใดฝั่งหนึ่งไม่เห็นด้วยทำให้ความสัมพันธ์ไปต่อไม่ได้ก็ได้ค่ะนะคะ นะหรือว่าเขาเองนั่นแหละที่เป็นฝ่ายบอกเลิกคุณนะเราจบกันแค่นี้เถอะนะคะ รักแบบพี่น้องนี่ไง คือออกแนวมันมีความเป็น friend zone มีความเป็นพี่เป็นน้องกันนะคุณกับเขาถ้าจะมารักกันฉันแบบผัวเมียหรืออะไรเงี้ยมันเฮ้ยมันต้องรอเวลาหรือเปล่า การที่จะแบบมีลูกกันได้การที่จะมารักกันจริงจังได้ก็เลยกลายเป็นให้ความสัมพันธ์ ไปกันได้แค่นี้ไหมอะแบบ ไปกันได้แบบพี่น้องไหมเขาบอกทักมาหาหน่อยได้ไหมนะก็คือถ้าเขาบอกเลิกคุณนะคะหรือความสัมพันธ์นี้เป็นได้แค่พี่น้องหรือเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วมันบล็อกปิดกั้นหรือไม่ค่อยได้คุยกันตีตัวออกห่างหรือว่าเงียบๆกันอะไรเงี้ยเขาก็อยากให้คุณทักหาเขานะคะ ทักมาหน่อยได้ไหมล่ะ อะไรอย่างนี้นะคะ ดูเพิ่มก่อนนะ เขาบอกว่าเขาได้แต่หวังว่าอะไรอะไรมันจะเปลี่ยนแปลงไปอ่ะ เป็นไปได้เขาไม่ได้อยากเป็นแค่เพื่อนพี่น้องกับคุณหรอกแต่เขาก็ได้แต่หวังไงหวังว่ามันจะผลลัพธ์จะแปลกแตกต่างนะเขาบอกเขากำลังจะเชื่อแล้วว่าเราสองคนเนี่ยมันเป็นบุพเพสันนิวาสนะแต่มันเมื่อไหร่ล่ะ เขากำลังจะเชื่อแล้วนะ เราคงเป็นรักแท้ซึ่งกันและกันแต่เมื่อไหร่กี่โมงอะไรเงี้ยนะ เขาบอกว่าเขาสูญเสียอะไรทุกอย่างไปอย่างเนี้ยนะคะ คุณเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดีมากๆเลยแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาเสียคุณไปหรือยัง หรือคุณยังอยู่ตรงนี้ไหมเนี่ยก๊อกก๊อกก๊อกฮัลโหลอยู่ไหมนะคะ เขาบอกว่าเขาไปได้รับคำแนะนำที่ไม่ถูกต้องมาก็เลยทำให้บอกเลิกคุณก็ได้เนี่ย หรือการที่ตัวชาวท่าน้ำเป็นฝ่ายบอกเลิกเขาคุณน่ะไปได้รับคำแนะนำที่ไม่ถูกมาหรือเปล่า มีใครไปได้รับคำแนะนำที่ไม่ถูกต้องมาไหมที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันต้องบอกเลิกกันนะคะ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณแบบล้างกระดานเลยอะสมมุตินะว่าถ้าเกิดตอนนี้มันขลุกขลักขลุกขลักจะเพื่อนจะชู้สาวจะอะไรก็ไม่รู้เขาบอกล้างกระดานไปเลย แล้วเราเริ่มต้นจากการเป็นพี่น้องกันดีไหมล้างกระดานไปเลย แล้วเราเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนกันไปเลยดีไหมเออไม่ต้องแบบมานั่งงงแล้วว่าคืออะไรอะไรเงี้ยนะคะ อาจจะแบบอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณแบบใหม่ๆซิงๆนะคะเขาบอกว่าให้ลองฟังเสียงหัวใจของคุณดูสิชาวธาตุน้ำว่าคุณอยากจะทักหาเขาหรือเปล่า ให้ลองฟังเสียงหัวใจของคุณดูสิว่าคุณอยากเริ่มต้นใหม่กับเขาแบบล้างไพ่ใหม่ไหมเออนะคะ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ก็ฝากด้วย ใครอยากสนับสนุน support กันใต้คลิปนี้มีรายละเอียดอยู่นะจ๊ะ เข้าไปเยี่ยมชมได้เลยก็ฝาก support กันด้วย ฝากช่วยกันกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์คอมเมนต์หรืออะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์กับช่องนี้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย